Again and over. It's getting me down, my love.
เนื้อหาของบทเพลงที่ต่อต้านการใช้ยาเสพติดอย่าง The Drug Don't Work ที่นำมาร้องใหม่โดยเสกโลโซ หรือเสกสรรสุขพิมาย นักดนตรีร็อกชื่อดัง แม้เพลงนี้นักร้องต้นฉบับริชาร์ดแอสคอปวง The Verve จะแต่งมาจากประสบการณ์การใช้ยากล่อมประสาท ซึ่งพบว่ายาเสพติดส่งผลร้ายต่อการทำงานเพลง ตรงข้ามกับสิ่งที่นักร้องเพลงร็อกชาวไทยบอกว่าต้องเสพยาเพื่อช่วยในการทำเพลง
ผมเป็น artist นะครับ artist แปลว่าศิลปิน ผมเป็นนักเขียนนะครับ ผมใช้ เพราะว่าผมทำงานเพลง ผมใช้เพราะผมเอามันอยู่ นะครับ เอามันอยู่หมายถึง control มันได้ แต่คนส่วนใหญ่นั้น control ไม่ได้ เกิดบ้าคลั่งหรืออะไรต่างๆนานา แต่ผมบอกตรงนะ อย่าใช้มันดีที่สุด เพราะคนที่ใช้มันแล้วเอามันอยู่คือคนจิตใจที่เป็นแบบผม ผมไม่เคยสะทกสะท้านและผมไม่กลัวอะไร เพราะนั้น ผมเอามันอยู่แน่นอน
การเปิดใจออกมายอมรับว่าใช้ยาเสพติดของเสกโลโซ พร้อมบอกว่าสามารถควบคุมการใช้ยาได้ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางถึงความเหมาะสม ว่าจำเป็นหรือไม่ที่ศิลปินร็อกต้องใช้ยาเสพติดเพื่อผลิตผลงาน
ก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยอะค่ะ เพราะว่าดาราเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็น คนที่เยาวชนจะทำทำตามหรือว่าชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือน แบบอย่าง แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำสิ่งที่ไม่ดีก็อาจจะมีคนที่ทำเป็นแบบอย่างได้อะ
อ่ะนักดนตรีร็อกจะประสบความสำเร็จอย่างเสกโลโซ คุณต้องติดยาล่ะ นะครับ ผมบอกว่าอ่ะผมรู้จัก คนร็อกอีกเยอะแยะนะครับ รู้จักอ่าโอฬารพรหมใจรู้จักป๊อปเดอะซันรู้จักใครเนี่ย ไม่เห็นเขาต้องติดยาเลย
แต่คนเนี่ยเวลามันเสพอะไรเข้าไปหรือมันติดอะไรเนี่ยนะครับอย่าลืมนะว่า ใครไปบอกมันเอาแค่บุหรี่ บอกเฮ้ยทำไมไม่เลิกบุหรี่ทีบอกโอ้ย กูลงทุนมาเยอะแล้ว แล้วอายุกูก็มากแล้วอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปห้ามคนที่มันทำอะไรผิดๆนะมันไม่ยอมรับหรอกครับแม้กระทั่งตัวผมเองก็ไม่ยอมรับแต่อายุเนี่ยกับการที่เราหมดเพื่อนไปแล้วเนี่ย คนดีๆไม่คบแล้วเนี่ยแล้วจะรู้สึกตัว
แม้ก่อนหน้านี้ GMM แกรมมี่ ต้นสังกัดจะออกมาให้ข่าวว่าพร้อมจะให้อภัยเสกโลโซ เพราะเป็นเสมือนคนในครอบครัว หลังจากภาพเสพยาของเสกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต แต่การออกมาเปิดใจยอมรับว่าใช้ยาเสพติดโดยไม่สนใจกระแสสังคม ทำให้ในที่สุด GMM แกรมมี่ ได้ออกมาแถลงข่าวยกเลิกสัญญาที่ยังเหลืออยู่ถึง สาม ปี รวมถึงยุติแผนทำอัลบั้มใหม่ทั้งหมดของเสก จนกว่านักร้องดังจะเข้ารับการบำบัดจนหายขาด แต่ถึงตอนนั้นก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างไร
คงคงไม่ต้องไปคุยนะเพราะนี่มันเข้าข่ายอยู่แล้วนะเราก็ว่าไปตามกฎกติกาที่เรามีอยู่ นะคือก็เมื่อเขาเจ้าตัวยืนยันว่าเขาเสพเราก็บอกว่าก็ ก็ก็คงต้องเลิกคงก็หมดสภาวะการเป็นศิลปินแกรมมี่โดยสิ้นเชิงก็เตือนกันก็แบบปกตินั่นแหละนะอย่างที่บอกว่าก็บอกว่านี่คือผลนะนะว่าเสียดายนะถ้าชีวิตคนมาจบแค่ตรงนี้แต่ว่าก็แล้วแต่ถ้าทุกคนจะเลือกจะเป็นอย่างนี้ก็ เราก็จะเลือกจะทำตามกฎอีกเหมือนกัน
บนเส้นทางนักดนตรีร็อกที่สร้างชื่อยาวนานมาถึง สิบหก ปี เสกโลโซไต่ตามความฝันการเป็นนักดนตรีจากต่างจังหวัด จึงตั้งชื่อวงว่าโลโซ แทนความหมายถึงที่มาของตนเอง อนาคตบนถนนดนตรีอาจต้องจบลงในวันนี้ เพราะการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในยามที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด เช่นเดียวกับอีกหลายคนในวงการบันเทิง